สวัสดีครับ วันนี้ก็มาจะติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการติดตั้งไฟสปอตไลท์กับ vespa lx นะครับ นี่จะเป็นรุ่นไฟที่ผมใช้นะครับ สามารถปรับ ระดับไฟได้ทั้งสามระดับนะครับ ไฟขาว ไฟเหลือง ไฟกระพริบนะครับ ก็ใช้ขาจับแบบ จับหูโช้คนะครับ นี่จะเป็นสวิตช์ที่ผมติดตั้งมานะครับ จริงเป็นสวิตช์แค่สองทางก็พอนะครับ แต่หาจากที่บ้านได้ ขี้เกียจซื้อนะครับ นี่เป็นสายชุดไฟสำเร็จรูป ชุดนี้เลยนะครับ ที่ติดตั้งมา เปลี่ยนแค่สวิตช์นะครับ ซึ่ง หลักๆคือผมจะ เปลี่ยนหัวปลั๊ก โดยเชื่อมจาก จุดที่เขาต่อจาก ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มาทำการต่อสายไฟเองเป็น สองทางนะครับ ซึ่งไม่มีการตัดต่อสายไฟใดทั้งสิ้นนะครับ ถึงเวลาจะเข้าสู่จริงๆก็ปลดปลั๊กถอดไฟแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ยากแค่ตรง ต่อไฟตอนแรก เส้นแรกนั่นเองนะครับ นี่ครับ เข้าของ ยู เอส บี เดิม แล้วก็เข้าของไฟสปอตไลท์ไปเลยนะครับ ไม่ได้พ่วงจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็เป็นแค่จัมป์ ไฟจาก ยู เอส บี ไปเลย ประมาณนี้ครับ ต่อปลั๊กกันน้ำ ซื้อหัวปลั๊กกันน้ำมาต่อ เดินสายไฟสองเส้น ประมาณนี้ นี่ เทสนะครับ เปิดไฟ ติดครับ ไฟขาวปกติ ตัวไฟนี้จะมีสาม step นะครับ สี่ step สี่ step ไฟขาว ไฟเหลือง แล้วก็ ขาวต่ำเหลืองสูงในตัว แล้วก็เป็นกระพริบอีกทีหนึ่งครับ นี่ สวิตช์ตัวเดียวจบ นี่ครับ มี cut off อยู่นะครับ ไม่ฟุ้งกระจาย พอใช้ได้ครับ พอเปิดทางเวลามืดๆได้อยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าปิดสวิตช์เปิดสวิตช์กุญแจรถไฟก็ดับเหมือนกันนะครับ ดูจากการดับสวิตช์นะครับ นี่ครับ ดับสวิตช์ปุ๊บไฟดับเหมือนกัน พอเปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟก็ติดเหมือนเดิมนะครับ นี่ ส่วนที่จะทำแค่ ตัว เดินสายไฟจาก หนึ่งเป็นสองทางนั่นเองนะครับ มาลองเทสตอนกลางคืนนิดๆหน่อยๆ ความสว่างก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อืม ไฟเหลืองเป็นค่อน สูงไปเลย โอเค ไฟต่ำเหลืองสูง ยิงกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับโอเค เพื่อนสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเรื่องการเดินสายไฟอะไรอย่างนี้ก็ทำบ้านๆดูนะครับ ติดขัดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ โอเคขอบคุณครับ